ทุกคนวันนี้เรามาทำเมนูไข่พะโล้ทานกัน เป็นเมนูที่ได้รับความนิยม ไม่ว่าจะทำทานในมื้อประจำวัน หรือว่าเป็นเมนูที่ทำทานในโอกาสพิเศษ ด้วยรสชาติที่กลมกล่อมหอมกลิ่นเครื่องเทศ และวิธีการทำที่ง่ายๆ ตามสไตล์เปิ้ล เริ่มต้นเราก็นำไข่ต้มมาคลุกกับซอสดำหวานแล้วพักเอาไว้ แล้วนำดอกป่วยกักกับอบเชยมาคั่วจนหอม จากนั้นนำสามเกลอที่เราเตรียมเอาไว้ลงมาผัดในน้ำมันจนหอม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว ผัดจนน้ำตาลมะพร้าวเริ่มละลาย และแตกตัวเป็นสีคาราเมล จากนั้นเราก็จะปรุงรสกันด้วยซีอิ๊วดำหวานนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเปิ้ลจะเติมเกลือลงไปด้วย รสชาติจะได้ไม่หวานโดด จากนั้นก็นำหมูสามชั้นที่เราหั่นเตรียมเอาไว้ผัดลงไป ผัดลงไปนะคะ จนเนื้อหมูสามชั้นกับตัวซอสเนี่ยเข้ากัน เราก็เติมน้ำลงไปค่ะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปจนน้ำเดือด พอน้ำเดือดเราก็ต้องคอยดูช้อนฟองออกด้วยนะคะ เพราะว่าฟองจะทำให้น้ำขุ่นได้ จากนั้นเปิ้ลก็จะใส่ดอกป่วยกักและอบเชยลงไป แล้วก็ตามด้วยไข่ต้มที่คลุกซอสดำหวานเอาไว้ ใส่ลงไป ปรุงรสง่ายๆ ด้วยเกลือและน้ำปลานะคะ แล้วก็ตามด้วยเต้าหู้ทอดค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝานะคะ เพื่อทำการเคี่ยว เปิ้ลจะใช้เวลาเคี่ยวสั้นๆ แค่ สี่สิบ นาที น้ำก็จะงวดแล้วก็ทำให้สีไข่ของเรามีความสวยขึ้น เพียงแค่นี้เราก็จะได้เมนูไข่พะโล้ที่อร่อยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แถมยังได้โปรตีนเอาไว้รับประทานกันง่ายๆในครอบครัวละค่ะ คลิปความอร่อยแบบนี้ยังมีอีกเพียบ อย่าลืมกดติดตาม กดใจเม้นแชร์เซฟคลิปแล้วเก็บเอาไว้ลองทำตามกันนะคะ